สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกมณีมุกดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นความยาวขนาดความยาว 25 เซนติเมตรนะคะ 2 สีนะคะ สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ นี่นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะแบบนี้นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ จับขึ้นมา1เส้นนะ นับ 1 2 3 4ค่ะ พาดข้าม4เส้นค่ะ นี่นะคะ จับพาดข้าม4เส้นมา พาดข้าม4เส้น นะคะพาดข้าม4เส้นมาค่ะ นะคะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะเส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูนี้ เส้นถัดมาจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่4นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะเราก็ดึงไล่มา ไล่ทีละเส้นมาค่ะ นะคะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นกลับไปนะคะ สอดลอด3เส้นกลับไปแบบนี้นะคะ ตามแนวริบบิ้นเลยนะคะแบบนี้ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้พอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ1เส้นนะ เราจะบิดไปด้านนี้ค่ะ ข้าม1เส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะหน้าเส้นตัวเองอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะหน้าเส้นตัวเองนะเราจะข้ามเส้นนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดมารูนี้ลอด2เส้นมานะคะสอดมาแบบนี้ นะคะสอดลอด2เส้นมาแบบนี้ค่ะ จับบิดมา สอด รูถัดมาค่ะลอด2เส้น นี่ค่ะ เราจะสอด วนไปด้านนี้หรือว่าวนด้านนี้ก็ได้นะคะ วนได้ทั้งสองด้านเลยค่ะแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ สอดไปได้เลย นะคะถนัดด้านไหนก็วนไปด้านนั้นได้เลยนะคะ นะ สอดรูถัดไปลอด2เส้นไปเรื่อยๆค่ะแบบนี้ นะคะ ให้ได้แบบนี้ นี่นะพอเราสอดแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดไปเก็บนะคะสอดกลับไปเก็บนะ สอดกลับไปเก็บทุกเส้นเลยค่ะทั้ง8เส้นเลยค่ะสอดลอด3เส้นกลับไป แบบนี้ นี่ค่ะ เหลือปลายริบบิ้นนิดนึงเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อมานะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว25เซนติเมตรนะคะ2สีนะคะสีละ8เส้นที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราจะเอาสีทองนะคะขึ้นด้านบนนะคะแบบนี้เอาสีครีมไว้ด้านล่างนะ จับปลายริบบิ้นทั้ง2สีให้เสมอกันแบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลย นะสอดเข้าไปเลยนะคะสอดเข้าไปเลยนะ สีครีมไว้ด้านบนนะคะสีทองไว้ด้านล่างสีทองไว้ด้านบนสีครีมไว้ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะสอดขึ้นไปแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไป ค่ะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะเห็นนะ พลิกกลับมาด้านนี้เราจะจับริบบิ้นมานะคะพับลงมาด้านนี้ค่ะ จับทั้งคู่นะคะสีนี้พับลงมาแบบนี้นะคะ จับพับลงมาแบบนี้นะ เราก็พับลงไปอีกหมุนวนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ จับพับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะนะ จับพับวนไปนี่ค่ะ จะได้ง่ายๆนะคะนี่นะแล้วเราก็หนีบไว้ก่อนนะคะ ใช้หนีบไว้ อย่าให้หลุดนะคะพอเราพับวนมาแบบนี้นะ นี่ค่ะแล้วก็เอาเส้นนี้ หนีบไว้ แบบนี้ค่ะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะเส้นสุดท้ายนะเส้นสุดท้ายเราก็สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นะคะเราดึงลงมาแบบนี้ ก็จะได้กลีบแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะล็อกนะคะเราจะเปิด เดี๋ยวนะ ค่อยๆทำนะคะหนีบไว้ก่อนนะคะอันนี้เราก็ใช้นิ้วหนีบไว้ก่อนแบบนี้ เราจะดึงขึ้นลงมาหนึ่งเส้นค่ะลงมานิดนึงนะคะลงมาให้พอดีนะคะเราจะพับขึ้นด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ จับโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ เพื่อจะล็อกริบบิ้นนะคะจับบิดโค้งลงมานะสอดรูนี้ นี่ค่ะ นะคะนี่เราล็อกเสร็จแล้วแบบนี้ริบบิ้นอันอื่นก็จะไม่หลุดแล้วนะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นะคะเราก็จับดึงลงมานะคะ ขึ้นด้านบน ใช้นิ้วชี้ดันไว้แบบนี้ สอดลงไปค่ะ สอดลงไปในลึกๆหน่อยนะคะจะได้เวลานี้จะได้แน่นๆนะจะได้ไม่หลวมนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ดึงลงมา จับนิ้วชี้ดันไว้แบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะดันไว้ด้วยนะคะ นะเวลาเรานี้เราก็ดึงลงมา ใช้นิ้วชี้ดันแบบนี้ไว้พับขึ้นไปค่ะ โค้งลงมา นี่ค่ะเราก็สอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงลงมานะคะ ดึงลงมาแบบนี้ ค่ะ นะคะ เส้นสุดท้ายนะ ดันลงมานะคะดันลงมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะดึงล็อกมา นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็ดูนะอันไหนที่ยังไม่แน่นนะคะยังหลวมอยู่เราก็ดึงให้แน่นได้นะคะ ในขั้นตอนนี้เรายังปรับได้อยู่แล้วก็ปรับให้สวยงามเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราล็อกได้นะคะ ปรับให้สวยงามได้เราก็ล็อกให้สวยงามก่อนนะคะ แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปทางด้านบน แบบนี้นี่ค่ะ พับกลับขึ้นไปเก็บนะคะ ด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เปิดริบบิ้นมา เปิดเส้นออกมาแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ เส้นสีนี้ก่อนนะคะ เส้นสีทองก่อนนะ พับลงมาค่ะ บิดคว่ำแบบนี้ สอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ ดึงนะคะ ประคองประคองลงมา เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะ อีกเส้นสีครีมค่ะ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้เลยนะคะ สอดลงไปรูเดิมเมื่อกี้ค่ะ ใช้นิ้วประคองประคองลงมาแบบนี้นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะพอได้แบบนี้นะคะเราก็จะพับนะคะเราจะตัดปลายริบบิ้นออกก่อนนะคะให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะให้ตัดออกเลยนะคะ เราจะให้เหลือประมาณ3เซนติเมตรนะคะ ตัดทิ้งเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอได้แบบตัดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ เราก็เปิดออกมาค่ะพับขึ้นไปด้านบนค่ะพับขึ้นไปเก็บได้เลยนะคะแบบนี้เลยนะ พับกลับขึ้นไปเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะ ดอกมณีมุกดานะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ